สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับดอน เดอะเร้ดนะครับ วันนี้วัน อังคารนะครับที่ หก กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ เข้าสู่สัปดาห์เอ่อเป็นห้องว่าอย่างก็ สัปดาห์ของแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับสำหรับ เอ่อบอลยุโรปนะครับ ของเฮานี่อยู่กลุ่ม A นะครับ ร่วมกลุ่มกับทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเนาะ เอ่อเรนเจอร์นะครับ แล้วก็นาโปลีนะครับ เกมแรกนะครับเขาจะออกไปเยือนนาโปลีนะครับ ในคืนวันพุธนี่นะครับ เวลาตีสองเนาะ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาเช็คความพร้อมของเขากันก่อนนะครับ ก็คือเป็นการ วอร์มเครื่องนะครับสำหรับแชมเปี้ยนลีก เนาะที่จะถึงนี้นะครับ เอ่อในส่วนของเฮาเนาะตอนนี้นะครับเฮาก็กองหน้าเฮาเนี่ยถือว่ามีความพร้อม ที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้มีตัวเลือกถึง ห้า คนนะครับครอบสามารถเลือกใจได้สบายๆเลยนะครับ ก็มี ดิอาซนะครับ เอ่อ นูนเยสนะครับซาร่าเฟอร์มิโน แล้วก็ได้กลับมาเนี่ยเป็นดิโอโกโจตานะครับ แล้วก็ได้ลงเล่นตัวนะครับ เมื่อเกมเมอร์ซีไซด์ที่ผ่านมาเนาะ ตั้งกลางนี่เขาตอนนี้นะครับ น่าจะอาการดีขึ้นมาน้อยนะครับ มีฟาบินโยนะครับ แล้วก็ อาตูเมโลนะครับ อันนี้ก็ยืมมานะครับ แล้วก็มี สองหนุ่มนะครับฟาบิโอคาวาโยนะครับแรมซี่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิอันอย่างก็ ฮาวิเอเลียตนะครับ แต่คาวาโยนี่ต้องพออาการก่อนนะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่ หน้าขานะครับประโดนแทงเข่าไปวันเจอกับเอเวอร์ตันเนาะยังมาหัวจะลงได้กอนะครับ แต่ก็มีได้โจนมานะครับ ได้คือที่โจนมาแล้วก็ ตอนนี้ได้ติอาโกอาคันทลากลับมาแล้วนะครับ ลงซ้อมไป เมื่อวานนี้นะครับวันจันทร์นะครับ ก็ลงซ้อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเต็ม session ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะได้เป็นตัวเลือก ในเกมกับนาโปลีตัวนะครับ ตั้งหลังเนี่ยเขาก็ เอ่อเกือบจะ full team แล้วนะครับ เกือบจะ full team แล้วเซนเตอร์แบ็กเขาได้มา สามตัวแล้วนะครับ ก็คือเฟอร์จิลฟันได้นะครับ เอ่อโจโกเมสแล้วก็มาติปนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ได้คืนมาแล้วจากการบาดเจ็บเนาะ เกมกับเมอร์ซีไซด์ได้มีแมตช์ก็ลงไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตั้งซ้ายเนี่ยเขามีตัวเลือกอยู่ สองคนอยู่แล้วนะครับ คอตาซิมิกาสนะครับ แล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันเนาะตั้งขวานี่อาจจะ เหนื่อยน้อยหนึ่งนะครับ ก็จะมีในส่วนของเทนอเล็กซานเดอร์เป็นตัวยืนคนเดียวเนาะแต่ก็สามารถโยกโจโกเมสมาได้นะครับ แล้วก็เจมิเนอร์นะครับที่เป็นสารพัดประโยชน์อยู่แล้วนะครับ เล่นได้ตั้งกลาง หน้า <laughs> ตั้งกลางแล้วก็เอ่อ แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่เล่นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของประตูนะครับ ตอนนี้ ก็มีอลิสันเบเกอร์นะครับ แล้วก็อาเดรียนนะครับอยู่แล้วเนาะ อันนี้เป็นความพร้อมของทีมของเฮานะครับที่ ตอนนี้ถือว่าความพร้อมในการเลือกนักเตะนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ ฟอร์มที่ผ่านมานะครับของเฮาเนี่ยมันอาจจะบ่โสภาแต่ใดนอกก็ หกเกมนะครับ เสมอไป เสมอไปสาม ชนะสองนะครับแล้วก็ก้านไปหนึ่งนะครับมีเก้าคะแนนเนาะ ในส่วนของนาโปลีนะครับ โอ้เป็นทีมที่ผลงานดีมากๆเลยนะครับสำหรับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับเอ่อ เอ่อไปก็ ลูซิโนนะครับลูซิโนสเปเลตี้นะครับ เอ่อกุนซืออิตาลีนะครับไว้เก่านะหกสิบสามปีนะครับทำทีมได้ดีมากๆเลยนะครับปีที่แล้วนี่ สามสิบแปดเกมชนะไปยี่สิบสี่นะครับก้านแค่เจ็ดนะครับแล้วก็เสมอเจ็ดนะครับจบอันดับสามนะครับอันดับเหนือกว่ายูเวนตุสนะครับผม แล้วก็ปีนี้สตาร์ทมาห้าเกมแล้วนะครับ ชนะสองนะครับ เสมอสองนะครับเออ ชนะชนะสอง ชนะสามนะครับเสมอสองนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางตอนนี้นะครับ ถือว่าผลงานดีมากๆเลยนะครับผมแกชอบใจนะครับสำหรับสเปลตี้นี่จะใจแผนอยู่สองแผนคือ สี่ สาม สาม กับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ เอ่อถ้าย้อนย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะเขาเคยป้ากับนาโปลีเนี่ยมาแล้วนะครับ ภายในห้าปีนี้ป้ากันมาแล้วสองครั้งนะครับอันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ตอนนั้นคาร์โลอาเชลตินะครับคุมทีมอยู่นะครับไปเตะปุ้นเฮาก็ก้านนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็มาเตะในบ้านเฮานะครับก็เฮาก็ชนะ ลิเวอร์พูลก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะแบบฮือจับเลยนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับตอนนั้นเป็นเอ่อ อะไรนะ กาตูโซนะครับ กาตูโซเป็นคนคุมทีมเนาะแล้วก็ไปเตะในนาโปลีเนี่ยเฮากั้น สองศูนย์ เลยนะครับแล้วก็มาเตะในแอนฟิลด์เนี่ยเฮาเนี่ยได้แค่เสมอนะครับ เอ่อนาโปลีเนี่ยเป็นทีมที่ชอบใจโคตรของเอ่อเป็นห้องอย่างก็อิตาลีสุดๆเลยนะครับย้อนไปเนี่ยสักสิบปีเนี่ยมีแค่ลาฟา เบนิเตสคนเดียวนะครับที่ได้มาคุมทีมนะครับเป็นคนสเปนเนาะ เอ่อ นอกนั้นก็ นอกนั้นก็เป็นคนอิตาลีหมดเลยนะครับก็คือเป็นบอลสไตล์อิตาลีจ๋านะครับรับรองเนี่ย เกมนี้ผมก็ว่ามัน บ่น่าจะง่ายสำหรับ Liverpool เลยนะครับเพราะไปเยือนกำไดนี่ก็เหนื่อยกำนั่นนะสำหรับ นาโปลีเนาะขนาดไปเตะนะมาเตะในบ้านเฮาเฮายังเอาชนะได้ยากเลยนะครับไปเตะในบ้านเขาเนี่ยสองข้างที่ผ่านมานี่ก้านตลอดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว ไว้มีอะไรอย่างอัปเดตเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับอันนี้ก็ถือว่า เอ่อในส่วนของนาโปลีเองเนี่ยครับตอนนี้ เอ่อเป็นห้องว่าอย่างก็กำลังบอลกำลังได้ใจครับโดยเฉพาะเกมสุดท้ายเนี่ยกับ ลาซิโอเนี่ยครับ พลิกมาชนะนะครับผมโอ้โหโดนนำไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาชนะได้ สองหนึ่ง นะครับบอลกำลังได้ใจเนาะขณะที่เฮาเนี่ยก็ ทรงลุ่มๆดอนๆน้อยนึงเนาะก็ เอาใจช่วยกันครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอย่างอัปเดตก่อนเกมเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันแฮมสกามหนึ่งครับว่าเราจะได้ไพ่เพิ่มก็นะครับครอบจะจัดแผนแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันครับวันนี้สวัสดีครับ